เฮ้ยเฮ้ยใครมันเคลี้ยงมาอ้าวเจ้า เฮ้ย
ในกล้องไม่มีอะไรนะ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเสียงอะไร
เงี้ทำอะไรเลย เอาไงเฟรดดี้
โอ้โอ้โอ้ง่ายง่ายบอนนี่
คือว่านะนายเห็นยามแถวนี้หรือเปล่าเนี่ยฉันต้องการ ถ่านไฟฉายของเขานะ
โอ้ยามเหรอ พวกเขาไม่อยู่แถวนี้หรอกนะ
ก็อย่างที่รู้ๆนะเขานั้นขี้ขลาดมากเลยเขาชอบเอาหัวหมีนะมาใส่ที่หัวแล้วก็ให้คนอื่นนะเขาคิดว่าเป็นหมีไง
โอ้ฉันรับประกันด้วยตูดของฉันเลยว่าเขาไม่อยู่แถวนี้หรอกนะบอนนี่นายลองไปหาที่อื่นดูไหมล่ะฮะไอ้ยอมแกจะโดนฉันอัดตูดวันนี้แหละเฮ้ยใครวิ่งมาเนี่ย
นี่เปิดไฟเลย
โอ้ไอ้ใช่เอ้ยกล้วยน้ำว้าพระเจ้าช่วย
นี่นายเจอยามแล้วเหรอฟ็อกซี่
นี่แกพูดถึงอะไรนั่นไงยามนั่นไงไอ้โง่
หา
โอ้ไงครับไงครับ
หมายนะมันคือเฟรดดี้ไงไอ้โง่
ไม่นั่นมันคือมนุษย์ไงดูจากหัวก็รู้แล้วสแกนม่านตาของนายพังแล้วไอ้โง่ ไอ้เชี่ยเอ้ยถ้าเกิดมันเป็นเฟรดดี้จริงทำไมถึงโดนไฟแล้วถึงไม่แสบตาเหมือนเราล่ะไอ้บ้าเอ้ยดูสิดู
ฉันว่านายกลัวเขามากกว่านะฟ็อกซี่
กลัวไอ้หมีนี่เนี่ยนะ ไอ้เชี่ยเอ้ยถ้าไม่เกิดไม่หยุดแล้วก็ฉันจะควักลูกแตก
เฮ้ยฟ็อกซี่ใจเย็นดีเอ้ย
ไม่เว้ยใครๆก็รู้นั่นไม่ใช่ตัวจริงไม่เชื่อถามไอ้หนุ่มบอลลูนนั่นดูสิน่ะใช่ไหมบอลลูนบอย
ฉันไม่สนหรอกนะว่าเฟรดดี้จะเป็นเกย์หรือเปล่าแต่ฉันแค่ต้องการ ถ่าน AA ยัดตูดเขาต่างหากเรา
โอ้จี้สัตว์น่ากลัวชิบหายเลยเฮ้ยไอ้เกย์แกต้องสารภาพมาเลยนี่ว่าแกไม่ใช่เฟรดดี้
ฉันว่าได้ดูดราม่ามากเกินไปนะ
เอ้ยช่างแม่งละไอ้บ้า
เอาเป็นว่าในห้องนี้นะมีเฟรดดี้สองคนไม่ได้ใช่ไหมเฟรดดี้
ขอฟู
เอาล่ะตอนนี้ในห้องนี้มีเฟรดดี้สองตัวเป็นไงบ้างล่ะสุดยอดไปเลย
โอ้พระเจ้าบอนนี่ฉันอยากจะฆ่าแก
แล้วนี่พวกนายหายามเจอกันแล้วเหรอ
อ๋อใช่ตอนนี้เรากำลังหาเขาอยู่
ก็มันนั่นแหละยาม นี่นายแน่ใจนะไม่ใช่เฟรดดี้นะฮะ
โอ้พระเจ้าแกนั่นแหละเฟรดดี้
โอ้ อืมโอ้ ไปแล้วเหรอ
แล้วนั่นแกจะไปไหนนะฮะ
ฉันจะต้องไปดูหนัง
โอเคนะมันโคตรแปลกเลยแหละ
เฮ้ยบ้าชิบหายเลยเดี๋ยวก่อนนะ
ไงพวก
นี่แมงโก้ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วเนี่ยฮะ
ตอนนี้ 5:59นะ
ฮะ 5:59มันคือยามเว้ยพวกโง่มันคือยาม
ยามนั้นเหรอ
ฮอหนังเกเอาถอนยัดตูด
เฮ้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 
โอ้ไม่ไม่ไม่ชัดเฟรดดี้ไงจับได้ไหมชัดเฟรดดี้ไงโอ้พระเจ้า เอ้ย
เฮ้อยู่นิ่งเฉยเอ้า เกิดอะไรขึ้น แง่
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยมาแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วก็เครดิตอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมบ๊ายบาย ฮัลโหลสวัสดี